เสียงระฆังย่ำค้องดังมาทางเหนือบ้าน แสงอาทิตย์ลำแรกเพิ่งโผล่พ้นชายทุ่ง หัวคันนาจึงยังฉ่ำชื้นด้วยละอองน้ำค้าง ละอ่อนน้อยเดินนำหน้าพ่ออุ้ยแม่อุ้ยลัดมาตามหัวคันนา ย่ำเท้าตามทิศที่เสียงระฆังดังแว่วมา ฤดูการเข้าพรรษาที่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าต้องจำศีลอยู่ภายในวัดกำลังจะผ่านไป วันนี้ชาวบ้านจึงร่วมใจจัดภัตตาหารมาถวายพระสงฆ์ทำบุญกันแต่เช้า ตามประเพณีชาวไทยล้านนา การทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติมิตรที่ล่วงลับไป ด้วยอุบัติเหตุต่างๆ หรือที่เรียกกันตามภาษาไทยแท้ว่าผีตายโหงนั้น ต้องแยกออกมาทำพิธีกรวดน้ำกันนอกเขตวัด ศรัทธาจากพุทธศาสนิกชน ยังคงเดินทางกันมาตลอดเวลา จนกว่าพระสงฆ์จะฉันเพลเสร็จ ใครมาถึงก่อนก็ทำบุญรับศีลไปก่อน ชุดที่มาถึงทีหลังก็รอรับศีลในรอบต่อไป เป็นไปตามประเพณีดั้งเดิมของชาวล้านนา
ญาติกาก็ได้ลายมวลหมู่เจ็ดเจ็ดหมู่ตานายมิเกลอสหายครูบาอุปัชฌาย์อาจารย์เจ้าจุตนจุพระองค์พร้อมทั้งพ่ออุ้ยแม่อุ้ยญาติพี่น้องทั้งหลาย
ฤดูฝนกำลังจะจากไป ข้าวกล้าในนาที่หว่านทิ้งไป กำลังตั้งท้องออกรวงเปล่งปลั่ง ภารกิจอันเหน็ดเหนื่อยของชาวนาหายไปทันที เมื่อเห็นผลผลิตที่กำลังตั้งท้องยืนยอดสวายอยู่เต็มทุ่ง หลังจากนี้ ก็แวะเวียนมาดูแลน้ำเฝ้าไล่ฝูงนกที่จะลงมากินเมล็ดข้าว รอเวลาเก็บเกี่ยวที่จะมาถึงอีกไม่นานจากนี้ ในช่วงที่รอเก็บเกี่ยว เป็นเวลาที่พวกเขาจะหาสิ่งบันเทิงต่างๆมาเล่นสนุกสนานผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยที่ต้องกรำงานหนักมานาน ความบันเทิงกลางท้องนา แม้จะไม่เติมสีสันหรือแสงเสียงเข้าไป แต่มันก็นำความสนุกสนานมาสู่ ตามประสาชาวบ้านกลางทุ่ง ที่จะสรรหามาสร้างความเพลิดเพลินแก่ตนเองได้ ด้วยแมลงปีกแข็งตัวดำเขื่องตัวนี้ล่ะครับ บนเวทีไม้กลมๆรัศมีแค่ห้านิ้ว สนามบันเทิงเล็กๆของคนกลางทุ่ง เตรียมล้อมวงกันเข้ามาเชียร์ได้แล้วครับ ขอเวลาพักให้น้ำนักขวิด เรื่องราวของคนกับกว่าง เกิดขึ้นทางภาคเหนือของไทยในช่วงฤดูฝน หลังจากหว่านกล้าในนาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชาวบ้านส่วนใหญ่จะถือช่วงนี้เป็นเวลาพักผ่อน ตลาดนัดยามเช้าจึงคึกคักด้วยผู้คนออกมาจับจ่ายซื้อของริมถนนหน้าตลาด พวกเราสังเกตเห็นแผงแบกระดิ่งขายสิ่งของบางอย่างนั่งเรียงกันอยู่สองสามเจ้า ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายวัยรุ่นถึงวัยกลางคน เข้ามานั่งเมียงมองพิจารณาดูสินค้าที่วางขายอยู่ครั้งละนานๆ พ่อค้าแม่ค้าเจ้าของก็พยายามอธิบายสรรพคุณสินค้าของตน หยิบตัวโน้นมาเปรียบกับตัวนี้ เลือกแล้วเลือกอีกจนกว่าจะได้ที่ถูกใจ มันเป็นสินค้าที่มีชีวิต ราคาค่าตัวของมัน หากตัวเล็กก็มีราคาแค่ห้าบาท ตัวโตขึ้นมาหน่อยอาจจะสิบบาท แต่ถ้ามันมีประวัติชีวิตที่ถูกอกถูกใจ ลูกค้าก็จะยอมให้ราคาสูงถึงตัวละห้าสิบบาท สินค้าที่มีชีวิตซึ่งวางเรียงเกาะต้นอ้อยอยู่นี้ ชาวล้านนาเรียกกันว่าแมงกว่าง ทุกๆปีในช่วงฤดูฝน หากใครได้มีโอกาสเดินทางไปในแถบจังหวัดลำปาง แพร่ น่าน เชียงใหม่ และเชียงราย ผ่านเข้าไปในตลาดของหมู่บ้าน ท่านจะสังเกตเห็นพ่อค้าแม่ค้านำแมงกว่างมาวางขายเรียงเป็นทิวแถว ซึ่งมันจะเป็นสินค้าพิเศษที่มีซื้อมีขายกันเฉพาะช่วงฤดูฝนนี้เท่านั้น กว่างเป็นแมลงปีกแข็ง โดยปกติจะอาศัยอยู่ในรูใต้พื้นดิน มีนิสัยชอบบินหากินในเวลากลางคืน มันจะโผล่ออกมาจากรูเกาะอยู่ตามกิ่งไม้เมื่อมันโตเต็มที่ และจะเห็นชุกชุมมากในช่วงฤดูฝน ในเวลาค่ำคืน กว่างทั้งตัวผู้และตัวเมียจะออกจากรูขึ้นมาหาอาหารกิน มันจะชอบบินเข้าหาแสงไฟ จึงเป็นช่วงจังหวะที่มันจะได้พบคู่และผสมพันธุ์ หลังจากนั้นตัวเมียจะลงไปวางไข่อยู่ใต้ดิน และหลังจากที่วางไข่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวเมียก็จะตายไป ส่วนตัวอ่อนของกว่างจะเจริญเติบโตอยู่บนซากศพแม่ และกินศพแม่เป็นอาหาร จนกว่าปีกจะงอกและแข็งแรงพอ มันจึงบินออกจากรูมาหากินอยู่ตามต้นไม้ ชาวบ้านจึงใช้เวลาช่วงนี้ออกตระเวนหากว่าง โดยปกติจะออกจับกว่างในตอนเช้า และนำมันมาเลี้ยงด้วยอ้อย ผูกติดกับต้นอ้อยให้กว่างได้แทะกินอย่างสะดวก ตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน ชาวบ้านทางภาคเหนือจะมีการละเล่นชนกว่าง ดังนั้นในช่วงเดือนนี้ ตลาดนัดกว่างจึงมีให้ลูกค้าเดินเลือกซื้อตลอดทั้งวัน นอกจากจะขายตัวกว่างแล้ว พ่อค้าแม่ค้าจะนำสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงและชนกว่างมาขายพร้อมกันด้วย ท่อนอ้อยที่เห็นวางอยู่ ขายในราคาท่อนละสองบาท และยังมีไม้ปั่น เรียกกันว่าจาดแคม ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญในการฝึกกว่าง เป็นไม้เนื้อแข็งทำจากต้นเกล็ด มีสีดำ นำมาแกะให้เป็นร่องลึก เพื่อให้เกิดการเสียดสีเสียงดัง เมื่อนำมาใช้ปั่นกระตุ้นตัวกว่าง แต่เจ้าของกว่างบางรายจะเลือกใช้จาดแคมที่ทำจากกระดูกควาย แกะสลักลวดลายสวยงามมาใช้กับกว่างของตัว เมื่อถึงฤดูชนกว่าง ต่างร่ำร้องจะหากว่างมาเลี้ยงดูเองสักตัว ทุกๆบ้านในวันนี้จึงมีตัวกว่างเป็นสมาชิกชั่วคราว บ้านหลังหนึ่งก็มีกว่างอย่างน้อยหนึ่งตัว เราได้แวะคุยกับคุณลุงท่านหนึ่ง ซึ่งเลี้ยงกว่างไว้ถึงสามตัว เป็นกวางตัวผู้สองตัว กว่างตัวเมียหนึ่งตัว
มีความกว่างขึ้นดวงตัวเมียแล้วก็ถือคนละฟาก ก็ปล่อยกว่างเข้าไปมันก็ชนกันทีสองคนสามคนมันสร้างกันแต่ขนาดนี้
ท่านเล่าว่า กว่างตัวนี้เป็นกว่างตัวโปรดของท่านทีเดียว มันเคยชนะคู่ต่อสู้มากกว่าหกครั้งแล้ว ใครมาขอซื้อท่านก็ไม่ยอมขาย
สิบบาทยี่สิบบาทแค่นั้นเลยครับกว่าง
คอยปอกอ้อยให้กิน
แล้วเวลาไปหา
เช้าเช้าก็นำออกไปอาบน้ำเหมยหรือน้ำค้าง ซึ่งเชื่อกันว่า
ต้นไม้
น้ำเหมยจะทำให้กว่างมีเรี่ยวแรงดี
ไม่มันก็ออกมาจากดินขึ้นสู่ยอดไม้ตอนเช้าอ่ะ
ใช้ไฟไปล่อมันเหรอ
ไม่ตอนเช้ามันก็ขึ้นมาบินมาเกาะบนต้นไม้ ออกมาหากิน
ถามเรื่องกว่างนิดเดียว คุณลุงท่านขยายต่ออีกเป็นนาน ดูท่านจะมีความสุขที่ได้เล่าชีวิตการต่อสู้ของเจ้ากว่างฮักปีกแข็งตัวนี้ โดยมีท่านเป็นเทรนเนอร์คุมเกม คอยฝึกซ้อมเคี่ยวเข็น จนมันกลายเป็นสิงห์สนามที่ชำนาญขึ้นประลองความแข็งแกร่งบนสนามนักสู้ ที่หลายชีวิตเตรียมตั้งกล้องบันทึกเทปกลับมาฝากแฟนๆทั้งหลาย อดใจเชียร์อีกสักครู่เดียวเท่านั้นครับ พลบค่ำ ความมืดเข้ามาเยือนท้องทุ่งที่เริ่มพัฒนาตัวเองขึ้นมาหน่อย มีไฟฟ้าให้แสงสว่างแทนตะเกียง คืนนี้ลานบ้านริมคอกควายจึงไม่มืดมิดอย่างที่คิด หญิงชายมารวมกันอยู่ที่บ้านลุงเจริญกันตั้งแต่พลบ มากมายกว่าทุกคืนที่ผ่านมา เพราะข่าวที่ส่งกันต่อๆว่า คืนนี้จะมีช่างมาถ่ายทีวีที่สนามชนกว่าง ลานหน้าบ้านลุงเจริญนั่นเองแคร่ไม้เล็กๆถูกนำมาวางกั้นเป็นขอบสนาม ที่ดูจะไม่สามารถกั้นคนไว้ได้เลย เมื่อพรรคพวกเชียร์กันอย่างถึงใจจนหลุดขึ้นไปยืนอยู่บนขอบแคร่ อึดใจแห่งการรอคอยใกล้เข้ามาทุกที นายสนามที่ตั้งตัวเองขึ้นมา เรียกหากว่างที่จะมาเป็นคู่ต่อสู้กัน
มาเลย เปลี่ยนไหมเรากรรมการ อ๋อโคตรอ่ะ อ๋อนุ่ม
กวางฮักสีดำตัวเขื่องถูกส่งขึ้นมาบนเวที เจ้าของดูมีความมั่นใจในลูกศิษย์ตัวนี้มาก เมื่อเห็นคู่ต่อสู้ตัวอื่นๆที่ถูกส่งขึ้นมาเปรียบ ก่อนจะเริ่มการชนกว่างในแต่ละครั้ง คู่ที่จะชนกันต้องผ่านการเปรียบเทียบสัดส่วนก่อน เพื่อไม่ให้เกิดการได้เปรียบหรือเสียเปรียบเรื่องสัดส่วนมากเกินไป การเปรียบกว่าง คนที่วางตัวเป็นกรรมการต้องวัดขนาดทุกส่วนที่สำคัญ เช่นเขาทั้งคู่ ขนาดลำตัวของทั้งคู่ให้ใกล้เคียงกันมากที่สุด พี่สุนทรวรรณเลิศ
ลักษณะที่ดีนะครับ
นักเลี้ยงกว่างคนหนึ่ง
ตัวนี้สังเกตนะครับ
เล่าถึงวิธีการเลือกและก็เปรียบกว่างที่จะแข่งขันกันให้ฟัง
แก้มนะฮะทั้งสองข้างมันจะหนานะครับ ไม่บางนะฮะ ถ้าลำตัวนะลำตัวเป็นส่วนประกอบ มันจะกลมและใหญ่นะฮะ และเขานะ เรียกว่าเขานะฮะเขาข้างบนนี้มันจะโค้งนะครับ ข้างข้างล่างก็โค้งเหมือนกันนะฮะแต่ข้างบนนี่มันโค้งเวลามันคีบแบบทำให้เจ็บ นะ อย่างตัวนี้นะครับ จะฝากถือก่อนครับ ไม่มันจะได้เห็นชัดครับ อย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้ข้างบนนี้มันจะ มันจะตรงไปนะฮะเขาข้างบนนี่ตรงนะฮะ ข้างล่างโค้งเหมือนกันนะ เวลามันคีบมันจะไม่เจ็บเขาตรงนะฮะลักษณะอื่นดีเหมือนดีหมดแต่เสียตัวนี้นะ เสียตรงนี้เขาข้างบนมันตรงไป คีบจะไม่เจ็บนะครับ อย่างตัวนี้มันเล็กนะฮะ มันเล็กกว่ากันนะฮะจะชนกันไม่ได้เลยเปรียบเทียบดูนะฮะ เนี่ยลำตัวเล็กนี่เล็กนะฮะ ไอ้แก้มตัวนี้ จะเล็กกว่านะฮะเปรียบดูได้เลยนะฮะ แกะได้นะครับ ในส่วนประกอบอื่นเขาเขาไม่เปรียบเทียบกันเปรียบเทียบตัวลำตัวเวลาชนลำตัว นะฮะ ตัวต้องเท่ากัน นะฮะเขานี่ต้องยาวเท่ากันเหมือนกันนะฮะพอๆกันได้นะฮะ แล้วแก้มนี่ใหญ่เหมือนกันเท่ากัน คือจะเสียเปรียบกันนิดๆหน่อยๆถึงชนกันได้
กวางเป็นสัตว์ที่มีสัญชาตญาณเช่นเดียวกับสัตว์ทั่วๆไป คือจะต่อสู้เมื่อมันมีศัตรูเข้ามารุกรานมัน มันจึงต้องป้องกันตัว และอีกกรณีหนึ่งที่สัตว์จะต่อสู้กัน ก็เมื่อมันเกิดการพิพาทแย่งชิงสาว ก็ตามธรรมเนียมละครับ ฝ่ายไหนแข็งแกร่งกว่า ก็ได้สาวเจ้าไปครอบครอง นี่เอง ชาวบ้านจึงนำจุดอ่อนในตัวของสัตว์เหล่านี้ ยุให้เกิดการต่อสู้ โดยมีกวางตัวเมียเป็นเดิมพัน แต่กว่าสาวเจ้าจะเลือกคู่ได้ ก็เล่นเอาสะบักสะบอมแทบตายไปเหมือนกัน เพราะถูกจับไปเก็บอุดอู้ไว้ในช่องเล็กๆของไม้ท่อนหนึ่ง ที่ถูกสมมุติให้เป็นเวทีประลองยุทธในครั้งนี้ หลังจากนั้น ผู้ฝึกซึ่งเป็นเจ้าของก็จะนำกว่างตัวผู้มาวางใกล้ๆช่องที่เก็บกว่างตัวเมียไว้ให้มันดมกลิ่น หากกว่างตัวผู้พออกพอใจกลิ่นของสาวเจ้า มันก็จะสู้กันแบบถวายหัวกันเลยเชียวครับ เริ่มยกที่หนึ่ง ผู้ฝึกกวางแต่ละตัวจะนั่งอยู่คนละด้านเวทีไม้ คอยใช้จาดแคมปั่นบนไม้เวทีซึ่งถูกเซาะให้เป็นร่องขรุขระ เมื่อปั่นจาดแคมแต่ละครั้ง มันก็จะเกิดเสียง กระตุ้นให้กวางเดินหน้าเข้าหาคู่ต่อสู้ วงล้อมรอบแคร่ไม้ดูจะตีวงแคบลงทุกที เมื่อทุกคนพากันลุ้นส่งเสียงเชียร์กวางที่ตนถือหางไว้ ส่วนกว่างมันคงไม่เข้าใจเสียงเชียร์ที่ร้องเรียกอยู่หรอกครับ มันเอาแต่ตั้งหน้าตั้งตาเดินเข้าหาคู่ต่อสู้ ซึ่งต้องสู้กันให้เห็นดำเห็นแดง ไม่เช่นนั้นก็อดได้สาวเจ้ามาเชยชม
กรณีที่ มันได้คู่กันแล้วเปรียบเทียบกันชนได้แล้วนะฮะ มันก็จะ บอกว่า ลักษณะเขาที่บอกว่าจะคามนะฮะเวลามันจะเข้ากันนะฮะ คามนี่ต้องเรียกว่าคามเป็นกินกันเนี่ย หรืองั้นก็ปล่อยเป็นกิน คือแค่ไปสะเก็ดนิดนิดเดียวถ้าตัวนี้แพ้ก็แพ้ไปเลย เวลาปล่อยเป็นกินนะฮะเวลาคามไม่ต้องปล่อยมันคามกันก่อน ถ้าคามถอดถอดคามมาเรียบร้อยตัวไหนวิ่งตัวนั้นแพ้
เมื่อได้ผู้ชนะ คู่ใหม่ก็ผลัดเปลี่ยนขึ้นมาบนเวที กวางหลายตัวเป็นสิงสนามของเวทีนี้โดยที่ไม่มีกวางตัวอื่นมาโค่นล้มตำแหน่งแชมป์ไปได้ แต่เมื่อฤดูฝนผ่านไป เจ้าของกว่างก็จะนำกว่างไปปล่อยกลับเข้าป่า ไม่มีการเลี้ยงไว้ถึงปีหน้า เมื่อฤดูชนกว่างมาถึงอีกครั้ง พวกเขาก็จะเริ่มออกเสาะหากว่างลักษณะดีๆต่อไป แล้วนำมาฝึกใหม่ ก่อนนำขึ้นประลองกำลัง เป็นเช่นนี้ทุกปีที่ว่างเว้นจากงานหนักในท้องนา ทริปนี้เชียร์กว่างกันมันๆลุ้นเอาเองนะครับว่าฝ่ายไหนจะชนะ
เอาไปเลย เอาไปเลย โอ้ โอ้
บีบ บีบบีบ
เขายาวๆเลยเพื่อน
สั้นเนี่ยสั้นเนี่ยได้ตอนนี้แหละ
เขายาวมา
สีโจนั่นนั่น
งัวเนี่ยเขาเนี่ย
เอาบุ้งใส่นะแบบเนี่ยเอาบุ้ง
แก้มนะ แก้มตัว
ใส่ เดี๋ยวเนี่ย
ได้ไหม เจ้านี่
ไม่ไง